สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มา
ตกปลา
ดูน้องเก่ง ปลานิลไซส์เล็กนะ วันนี้ใช้กระสือ
กระสือตะข่าย
ลงไปพักหนึ่งละอ่ะน้องเอาขึ้นมาเด้
เพิ่งโยนไปเลยนะ
ค่อยๆดึงขึ้นมา เดี๋ยวลองดูเด้
จะได้หรือ
กระสือ ก็ตะข่ายนะครับ มาแล้วมาแล้ว ค่อยๆค่อยๆยกมาดูสิโอ้โห เต็มเต็ม
ตอนแรกก็หมุนตั้งนานแล้วนะพี่จำแก้เสร็จแล้ว
เต็มเต็มนะชุดนี้นะ
วันนี้พี่จำไม่ได้มาด้วย
5 ตัว6ตัว7ตัวนะโอ้
วันนี้พี่จำไม่ได้มาด้วย
มา
มา
ไปครับโอเค สำหรับ ปลาไซส์เล็ก
เหตุตั้งนานเพื่อสิ่งนี้
ตากแห้งได้ครับ
ตายด้วย
โอเคครับผมยังไงก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามกันไว้เลย
แช่ตู้เย็นก่อนทาน
น้องเก่งนะช่องเดิมนะนภันรวมมิตรครับผมขอบคุณมากครับ
แช่ แช่ตู้เย็นก่อนทอดนะ
แช่ตู้เย็นก่อนทอดเลย
แล้วก็ก่อนกิน
บายบาย